มาค่ะ วันนี้จะมาทำดอกทานตะวันดอกเล็กกันนะคะ ทำแบบง่ายๆ กลีบเล็กๆกัน เราจะต้องมีอุปกรณ์คือ ลวดกำมะหยี่ สีเหลืองอาจจะเป็นเหลืองเข้มหรือเหลืองอ่อนก็ได้นะคะ 8 เส้น แล้วก็เจ้าสีน้ำตาลเข้มนะคะ มีปืนกาว มีปืนกาว แล้วก็มีกรรไกร แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราก็เริ่มจากการที่พับ นี่ เป็นครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็ตัด จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดทุกเส้นเลย เมื่อเราตัดทุกเส้นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็จะหยิบมาทีละเส้น มาแบ่งครึ่ง แบบนี้ พอแบ่งครึ่งเสร็จเราก็จะพับครึ่งนะคะ แล้วก็บิดสองรอบ หนึ่ง แล้วก็สองค่ะ แล้วก็จะบิดด้านนี้ นี่ หนึ่ง แล้วก็สอง เราจะได้แบบนี้นะคะ นี่ไงแบบที่ทำไว้ พอดีจะทำหลายดอก ก็เลยทำกลีบไปเยอะๆ นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ทำให้ครบหมดทั้ง 16 เส้น เพราะว่าเราตัด 8 เนาะ ตัดครึ่งก็จะได้ 16 พอเราบิดกลีบเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำเกสร แล้วก็แค่ม้วน ม้วน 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 ม้วนน้อง ม้วนน้องไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเส้นเลย ม้วนน้องไปเรื่อยๆจนหมดเส้นเลย เมื่อเราม้วนน้องใกล้จะหมดนะคะ โฟกัสไหมเอ่ย พอเราม้วนน้องใกล้จะหมด เราจะมาเหลือน้องนิดนึง กลับด้านค่ะ แล้วก็วัดประมาณนี้ เพื่อที่จะซ่อน วัดให้น้องเหลือปลายนิดนึง เพื่อที่จะซ่อนตรงนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็เอาน้องกลับมาก่อน แล้วเราเอาปืนกาวมายิง ขั้นตอนนี้ระวังนะคะ เพราะว่าโดนบ่อยมาก โดนปืนกาว มันร้อนอะ มันเป็น แล้วแบบบางทีมันเป็นลวด มันเป็นลวดกำมะหยี่เนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะซึมมา <laughs> ออกมาตอนไหน นี่นะคะ แล้วก็พับปลายที่เราเหลือไว้เข้ามา นี่ เราจะได้เกสรน้อง อุ้ย หลุด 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 เดี๋ยวนะ หนูกลัวร้อน หนูเลยไม่กล้าจับ นี่ จริงๆ มันจะได้ ต้องจับน้องไว้แป๊บหนึ่ง พอเราได้เกสรแล้วนะคะ เราก็จะเอาด้านหลัง ด้านหลังน้องก็จะมีรอยเกาเล็กน้อย แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเราจะเอากลีบใส่ลงไป ทีนี้ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่กลีบทีละ4กลีบนะคะ เป็น2ชั้น ต้องระวังอ่ะ มันร้อน บีบ โอ้ มันชอบร่วงลงไปตรงช่องตรงกลาง บีบกาว แล้วเราก็ติดทีละกลีบลงไป ติดตรงข้ามกันนะคะ มันจะได้ balance สองฝั่ง ติดให้มันฝั่งตรงข้ามกัน จริงๆเราต้องกดนิดนึงอะ ต้องยอมทนมือร้อน <laughs> ต้องมือต้องทนความร้อนสู้ความร้อนหน่อยนะคะ นี่ ถ้าเราทำชั้นเดียวก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้ดัดดอกเนาะ มันก็จะแบบกลีบไม่เท่ากันใช่ไหม แต่ว่าเราจะทำดอกทานตะวันเราต้องทำ2ชั้นเดี๋ยวนะคะ บีบไปก่อน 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 โอเค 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 แล้วเราก็ทำอีก1ชั้นค่ะ บีบกาวเหมือนเดิมเลย ระวังความร้อนด้วยนะคะ เราก็จะใส่สลับกับกลีบที่เราใส่ลงไปนะคะ นี่สลับ โอ้ร้อนร้อนร้อน สลับกับช่องว่าง โอ้ร้อนร้อน สลับกับช่องว่างที่เราใส่ลงไป ร้อนนะ มือไปจิ้มโดนกาว ที่แบบเพิ่งบีบลงใหม่ๆ นี่ไง อ่ะ แล้วเราก็กดน้องไว้สักเล็กน้อย ทนร้อนนิดนึง โอ้เจ็บเลยอ่ะ เห็นไหม นี่เราก็จะได้ เดี๋ยว อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้จะยังเป็นดอกทานตะวันที่เบี้ยวๆ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาจัดดอกกันนะคะ และเราก็จะได้ทานตะวัน มันเบี้ยวอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้รอให้มันแห้งใช่ไหม เมื่อกี้เราไม่ได้รอให้มันแห้ง อันนี้คือรอให้มันแห้งก่อน เราค่อยดัด ไอ้เจ้านี่คือรีบดัดเลย <laughs> ไม่ได้รอให้น้องข้างหลังแห้งนะคะ น้องก็จะมีความเคลื่อนนิดนึง นี่นะคะ น้องจะคล้ายๆดอกเยอบิวล่า แต่เยอบิวล่าเราจะใส่ขอบตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้ใช้สีเหลืองใช่ไหม มันก็จะมีความคล้ายๆกัน แต่จริงๆดอกทานตะวันน่ะ ถ้าเราทำดอกใหญ่มันจะมีขั้นตอนมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำดอกเล็ก แล้วก็พอทำแบบนี้ได้ หน้าตาก็จะเหมือนทานตะวันเหมือนกัน บ๊ายบาย ไปแล้วนะ